ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ, ມື້ນີ້ສາວວີກໍຈະພາທຸກຄົນໄປທ່ຽວຖ້ຳໂຊລາຂອງຈັງຫວັດຮ້ອຍເອັດນັ້ນເອງຄ່ະ. ມື້ນີ້ສາວວີກໍໄດ້ມາທ່ຽວກັບຄຸນແມ່ ແມ່ຮັກນັ້ນເອງເນາະ. ໄປທຸລະແລ້ວກໍແວະຕິດລົດໄປເລີຍຄ່ະ, ໄປຊື້ຂອງ ໄປແວະທຳບຸນຄ່ະ. อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นจ้าทุกคน นี่ก็เราจะพาไปชมสถานที่ต่างๆ จะเป็น ตรงนี้ก็จะมาถึงที่เขาเรียกว่าทางเข้าไปหาไหว้พระใช่ไหม ประมาณเนี้ย ไหว้พระ สวยงามจ้า สวยงามตามธรรมชาติ ตรงนี้ก็สาธุ สาธุจ้า ถึงจะไม่ได้เข้าไปข้างในก็จะถ่ายแบบภาพสวยๆ มาฝากทุกคนเลยค่ะ ก็จะพากย์ไม่เก่งเนาะนะคะทุกคน ก็จะแบบปูๆ ปลาๆ ไปจ้า นี่ก็จะถึงทางลงถ้ำโซลาแล้วค่ะทุกคน นี่ ก่อนจะลงก็จะเจอตรงนี้ก่อนค่ะ ตรงนี้ก็จะมีที่บูชา บูชาธูปจ้าทุกคน ตื่นเช้าเนาะ ตื่นเช้ามาก็พากย์เสียงก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ทางลงถ้ำโซลา
ปกติก็ไม่ชัดอยู่แล้วเนาะ บรรยากาศ อันนี้วิวสวยมากทุกคน วิวไปเห็นผาน้ำย้อย อีกฝั่งหนึ่งก็
อันนี้ก็จะเป็นทางลงของถ้ำโซลาจ้า วันนี้ก็คุณแม่ฮักเราก็พามาเที่ยวเนาะทุกคน สวยงามตามท้องเรื่อง บรรยากาศข้างนู้น บันไดทางลง บรรยากาศนู่น คุณแม่เราก็ไปก่อนแล้ว เพราะว่าเราคาถ่ายคลิปอยู่ น้ำตกโซลาเนี่ย มาถึงแล้ว มาถึงแล้วทุกคนเนี่ย และก็จะเป็นมุมข้างล่างเนาะทุกคน ในมุมข้างล่าง ไปต่อจ้าทุกคน เราไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเนาะทุกคน มาถึงแล้ว มาถึงแล้วทุกคน ทำไมไม่เห็นใครเลยอ่ะ ได้แต่บรรยากาศเนาะ จะไม่ได้ภาพของเจ้าของ เดี๋ยวค่อยถ่ายตัวเองดูสักครั้งก่อน เขาเรียกว่าเอาน้ำนี้จุบหัวจะเป็นสิริมงคล มีที่นั่งด้วยทุกคน สวยไหมทุกคน น้ำเนี่ย บรรยากาศ แบบนั้น ที่ปะรองเท้า นั่น ขึ้นมาข้างบนแล้ว เอาคุณแม่ คุณแม่มาทำอะไร ทำบุญใช่ไหม ธรรมชาติงามอีหลีทุกคนข้างบน
เห็น เออ สามที สามที มาจับ มาจับของมันดัง มันจะบ่ดัง เออ
ของคุณแม่
ใช่ ของคุณแม่ อันนี้ของคนอื่นเขา
นี่คุณแม่เราก็จุดธูปได้ด้วยนะ เจ้าก็ได้
ไม่สูงไม่ให้
เดินเดิน คนพามา เดินขึ้นหน่อย เลย ถามว่าตัวเองเหนื่อยไหม ถึงสักที เหื่อ เสียงหัวใจเต้นเหนื่อย ถ่ายขั้นตอนสุดท้ายขากลับค่ะนี่ เจ้าสิโพดบ่
ไม่เห็นสวน